บทสวดธรรมจักรกระเป๋าวัฎลักษูเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังปรากฏว่าพระราชสีเสยวิหารตีสิปัตนิคาทายเยตตระโคพิข่าวภะกขว่าปัญจาว่าขีเยพิคุอามันเตสีเทวเมพิคเวอันตัปะพาชิเตนนะนะไซวิตาพายโยยายังกามีสุกามะสุขัลลิกานุโยโกหิโนคัมโปปัตุชนะนิโกะอนาริโยอนัตถะสนิโกโยยายังอนทะกิลมะ อนุโยคทุโคอนาริโยอนาถาสันหิโกเอเตเตพิขาวเวอุโพอันเตอนุปปาคัมมามาชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะภิสัมพุทาจากกรณนิยานกรณนิปะสมัญาอภิญายาสัมพุทยานิพานายสังวัตติกตะตมะจากซาพิกขาพิขาเวมาชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะภิสัมพุทาจากกรณี ยานกรณิปสัสสัมมญายายาสัมโพธายานิพานายาสังพตติอายะเมวาริโยทัทังขิงูมะโคสัยยะทีทังสัมมาสุติสัมเพกัสโุสะมาวัจาสมากัมมันโตสัมมาอาชิโว สมมาวายามุสมาธิติสมมาสมาธิอายังโคซาพิเขาเวมชิมาปฏิปิธาธาคาเตนะพิสัมพุทาจักขุการณียนานการณีอุป,ปาสามัมยาอภิญญาสัมพุทายานิพานายะสังวัตติอีทางโคปะนะพิเขาเวทุกขังเริยสัจจังชาติปิทุกข,ขาชาระปิทุกข,ขามารณะนมปิทุกข,ขังโซกับป,ประริวะเทวะเถท,ทุกข,ขโทมะ นสุปายาซาปิทุขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโคเปอปิเยหิวิปโยโคทุคอยมปิชังนาลาภติตัมปิทุกคังสังคิเตนะปัญจุปาทานนักขันธาทุกขาทิอิทังโคปนะภิกเวทุกขสสมุทโยอริยสัจจัญญาัาตันหาโพนุภาวิกานันทิราคาสหัสขตาตตระตตตระภัย อันทีนีเสยยาทีทางการมัตันหาภวะตันหาวิภะวะตันหาอีทางโคปนะพิกเบทุกขานิโรธอรธิยสัจจัญโยสัตสัตส,ส,สัยเยว,วะตันหายาอาเซสว,วิราคานิโรโทยาโคปตินิคสักโคมุติอานาลโยอีทางโคปนะพิกเขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอร,ริยสัจจังอาวะ อายะเมวะอาริโยอัททังกิโกมะโคเซยะทีทางสมาธิทีสมากะสัมโพสมาวาจาสมากัมมันโตสมาอาชิวะสมาวายามุสมาสติสมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจเจสีเมพิกเวปุเพอนันุสุติสุธรรมิสุจักุงทัปัติยานังุทัปัติปัญญาทัปิิวิชาวทัปิิโลกุงทัปิิสังโฆปณิธานทุกขังอริยสัจจังปริยันเยยันติเมพิกเวปุเพอนันุสุติสุธรรมิสุจักุงทัปัติยานังุทัปัติปัญญาทัปิิวิชาวทัพปิติโลกุงทังโฆ ปฏิทินทงทุกขั้งเรียสัจจันปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนนุสุติสุธรรมิสุจักกุทาภปาธิยาอุทัพปะธิปัญญาอุทัพปะธิวิชาอุทัพปะธิยาโลโกุทัพปะธิอิทังทุกขสมุทรโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนนุสุติสุธรรมิสุจักกุฏาภปะธิยานอุทัพปะธิปัญญาอุทัพปะธิวิชาอุทัพปะธิยาโลโกุทัพปะธิต้องขอปฏิทินทงทุกขสมุทรโยอริยสัจจันปะพันติเมพิกเวปุเพอนันตุสุติสุธรรมิสุจักกุททปะิยานทภปะิปัญญาทปะธิ วิชาวทัปปะเดยโลกูทัปปะทิตโขปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจปฏินันติเมพิกเวปุเพนนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงทัปปะทิยานังทัปปะทิปัญญาทัปปะิวิชาวทัปปะเยโลกูทัปปะิปทั้งทุกขนี้โรทุกขะอริยสัจจปฏิกเมพิกเวปุเพนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงทัปปะิยานั อุทัศปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิชาวอุทัศปฏิอโลคุงอุทัศปฏิตังโคปันิทังทุกขนิโรธโทอาริยะสัจฉติเมพิกเวปุเพอนันนสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทัศปฏิญาณังอุทัศปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิชาวอุทัศปฏิอโลคุงอุทัศปฏิอิทังทุกขนิโรธกรรมินีปฏิปทาอาริยสัจฉติเมพิกเวปุเพอนันนสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทัศปฏิญาณังอุทัศปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิชาวอุทัศปฏิอโลคุงอุทัศปฏิตังโคปันนิทังทุกขนิโรธกาิน จังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพยานุสุติสุธรรมเมสุจักุงมุทภปพดียังงุทภปพดีปัญญายวภาพดิวิชาวภาปดียโลหภาพดิตั้งโกปนิยังทุกขานิโรธการบินิปริพราเรสัจจันพาวิตันติเมพิกเวปุเพยานุสุติสุจักุงมุทภปพดี ยาณุทัพพันธิปัญญาุทัปพันธิวิชาวทัพพันิยาโลกุทัพพันิเยาวกีวัจจะเมพิกเวอิสอิมีสุจตุสุอริยสัจเจสุอวันติปาริวัฏทังวัทซาสการัญญะทภูตังยานะทัสสตนังนะสุวิสุทังอโหสิเนีวตาวาหังพิกเวทัศเสวะเกโลเกสมารเกสารมเกทัสสะสามนารามานิยาปาชยาสัเทวามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจยาสิงยโตจักโคเมพิคเวอิตเมสุจตุสุอริยสัุเจสุเอวันติปริวัตทังวัฏสาสการณ์ยธาปูตังยานณทัสนังสุวิสุทธังอาหุสีอัถหังพิคเวสวเทวเกโลกิสมารเกสรมเกสสัสนารามิเนอปชาชาสเทวามานุสัยญาอนุตัรังสามัสโมทินาพิสัมพุทโธปัญจาย,ยาสิงยานันจปน,นัมเมสัทธทัสานังอุทปาทิอ กุปปาเมวิมุติอายะมันติชาตินัธิธานีนับพระโวติอิทธามโวะจรภกว่าอัตมะนาปัญจวัคคียาพิคูภกวันตังอภสิตังภะอภินันทุงอมันมันจะปนเวยะกะระมนนะมิงพันยะมาเนอยยัตมาโตกุลธัญสะวระชังวีตัมลังธรรมมาจักุงอุทปาทิยายังกิจจิสามุทยยังธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะพระขาวาตาธรรมมาจกเกกุมมาเทวาสัทมนุสาเวสุงอาเอตัมปวัตตาภารัณศิยังอิสิประเนีมิคาถยาอนุตารังธรรมเวาจักกังปปติตังอธิป,ปติวติยังสมานีนาวารัม มะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวารัมุนาวาเกนะจิวาโลกาสเมินติงกุมมานังเทวานังแสังสุตระวัจจุมารชวาจตุมหาราชกาเทวาสัทธรมนุสาวรีสรงจตุมหาราชกานางเทวานังสแตังสุตระวาตาวาติงสาเทวาสัทธรมนุสาวรีสรงตาวาติงสานางเทวานังสแตังสุตระวายามาเทสวาสัทธรมนุสาวรีสรงยามานางเทวานังสแตังสุตระวามตุสิตาเทวาสัทธรมนุสาวรีสรงตุสิตานางเทวานังสแตังสุตระวานิม นิมมานะรติเทวสัตวมนุสสาวีสุงนิมมานะรตินางเทวานางสัตตังสุตนาวะปะระนิมิตตวสาวติเทวสัตวมนุสสาวีสุงปะระนิมิตตวสาวตินางเทวนางสัตตังสุตนาวะรัมมะไกกะเทวสัสสวตวมนุสสาวีสุงเอตัมภัตตาภาราณสียังอิสิป,ปะตะเนมิขาดเยอนุตรังธรรมจักกังภวติตัองอัปปติวติยังสมณีนะวารามะเนนะวาเทเวนะ วามาเรนะวารมมนาวาเกนะจีวาโลกาสมินติงอิติหเตนะคเนนะเตนะมหุตเตนะยาวะรัมโลกาสัตโทอัพะคัตคัชิอัยันจะทะสสะหัสีโลกธาตุสัม สัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปมานจจโอราโลโอภาโซโลเกปาตุระโหสีอาติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอาตโคภะกาตาอุทานังอุทานสีอัญญาสิวัตโคกนทันโยอัญญาสีวัตตาโพกนทันโยติอิติหังอายะสัมมโตกนทันยะสัอัญยากนทันโยเตวมิโตเตวะนามังอโหเสสิก้าพุทานุสตีที่พิสุบอกว่าพทธ ครรหังสมาสมุทธวิชาจารณสัมปโสุขตกวิทูนุตโตโริธรรมสาราชิสัทธเทวมนุษย์านวผู้ทงภควาติสิธรรมนุสติสวากาตัภควาธรมสันติโกกาลิโกเอปัสโกปัญญิกปัจังเวทิี่ตูมิโุฮติสิบเสักการุสติสุปฏิปันโนภควาโตเ้าวกสรงโคชีปติปันโนภควาโตเ้าวกสรงโคยายปิิปันโนภควาโตเร้าวกสังโคสามีจิปติปันโนภควาโตเร้าวกสรงโคยติทางสตาริปุริสายุคานิยัทปุริสายุ เด็กเกิดตัวสกตาตีสิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธารตนาโอสถทางอุตมังหัวรังหีตังเทวมนุษยานังผู้ท้าเตชันาสุรินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวาอูปัสมินตุเตสักกตาธัฒมารัตนาโอสถทางอุตมังหัวรังปาริลาหูปัสสะมานัง ธรรมเตเชนะโสถินานัสันตุปัทวะสัพเพพายาวูปัสเมนตุเตสัจถวาสังฆารตะนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยางปังหูเนยยางสังฆเตเชนะโสถินาสันตุปัทวะสัพเพโรคาบูปัสเมนตุเตสิสามพระราชินมัญชรเชียสนักรถุทัทาชิตวามารังสวานังจัตุสตัสปังรัสังโิเยปุวิสุนารัสพามตันหังกราธยุพุทธาลวิสตีนัยกาสัพเพปติตาไมหังมัตเเกเตมุนิสราสิสิปิโตไมหังพุทโธธมุทวิโรจนีสังโฆปิโตไมหังอุเรสภะคุณากรโอหาทายเยเม โนรูโชซารีปุตุสะทักินีโกะนะโยปริบะกัสมิงโมคารโนจวามเกดทักกินีสวันีไมฮังอาชุวานันทาราเวลาตะโกเทนะห์นาโมพาสุมวัสุตเกย์เกสโตเปตังกัสมิสุริโยบงคังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสปิโดมุนิปุงคาวกุมารกัสโปเชิรโรมเฮจิตรวาตโกโซไมฮังเวรินิจังปิตาสิกรากรโรมปุลโนกุลิมาโลจาวปาลินันสสิวลีเทราปัจจัยเปธาชาตัย นาลาเตธีละกามมาเซซาสิติมหาเทราชิตวิชิตาชิตสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชินโอลซาฉลันตาสิลเตชะนังคำบังเคสุสันติตารรตนางพุรโตอาสิทักนีเมตสุตตะกลงชัชคังปัจโตอาสิวามหังคุลีมาละกังคันโมรับริตันจาอาธานาลิสุตตะกลงอากาเซชนานังอาสิเซสาปากฤตสันติตาชินานาวรสังยุตตาสตัปปะกุรลังกาาวาติปิตาทิสันชาตาภาฤรธชัมตุปตะวาอาเซสาวินิยังยืนตัวนาตชินาเตซาว์วัตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาพันชราม สาปลนตุกเมัสถาปนเลนตุกมังสเพตมหาปุริสสไเจวมันโตสุกโตสุราโคชินานุภาเวนชิตุปโตะธรมานภาเวนชิตาิสังโฆสังฆานุมาเวนชิตันจรายโยสัทธามาุภาตุตันตจารามชนการเฉลตสิส่สวนระหุงมาหากาพระหุงสหัสามพินิมมาตาสาวุทันตังซีเมฆาลางอุทิตาโคราสเซนามารังธานาทิธรรมวิชนาชิตตวะมุนินทุตันเตจซาภุมตุเตเชมังคัลลานิมาราติเรกา มัพิยุชิตาสภพรติงโครัมปนาเลาวะกามะคมะทัทยะยาางังคันตีสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันติชชซาปวันตุเตเชมังคลานี้นาลคิเริงคาชาวรังอิตะติมัตตปูตังข้าวัดคิจักกะมน,นีวาสาุสาธ สุทารุนันต์ัมเมตตัมภูเซกวิตินาชิตว,วัุนินโทตันเตชัสสะพวันตุเตเชมังคลานีอุคิตะคัคขะมาติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคู่มาละวันตังอิทธีภิสังขะตัมมาโนชิตาวัุนินโทตันเตชัสสะพวันตุเตเชมังคลานีกตวานะกัตถามุทธรังอิวคัคพีนียาจินยายาทุกขะทวจานังชนะกายามัมเชตัน สันเตนะมัดโซมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะาพวันจุเตชยมังคลานีสัจวิหายะมติสัจเทวเกตุงวาทาพิโรปิมะนังอติอันทะูต่างปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะาพวันจุเตชะมังคลานีนันโทปะนันทะ ผุชักังวิพุทธังมาหิตทิงปุตเตนะเทระพุชัเคนะทะมะปะยันโตอิทูปะเซนะวิชินาชิตวมุนินโทตันเตชัสาะพมันตเตชยังมังคลานีทุกขาหาทิฏฐิพุชาักขาเคนะสุทันหะ หัดถังรำม,มังวิสุทธิชุติมิตริภก,กาตพิธานังยานาคเทนาวิชินาสิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตเตชยะมังคลานีเอเตปีพุทธชยะมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจะโนทินาทินีสรารเตมตันตีหิตาวานนากาวิทาธานิจุปัฏฐวานีโมคังสุขังอธิคามืยยานาโรสปันโน มหากรรุนิโกนาโทหิตายาสภปพพานินางปุเรตวาปาระมีสัภพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนาสัจวเชนาโหตุเตชัยมังลัง ชยนโตพธิมูแลศกยานังดันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกซีเซปัถวิภคูคะเรอภิกเซเกสัพพุทธานังอคปปะคับปัตโตประโมทติสุนักคัน ตังสุมังคลัง,ลงสุปะพาตังสหุติตังสุขันโนสมูหุตโตจะสุยักทางรัมมะจาริสุปทักขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมังบันนิธิเตปทักขีนาปทักขีนานิขตว,วา <c oughs> ลภันตเตปทัฏฐกินีพวันตุสัพพมังคลังรักันตุสัพปเทวตาสัพพุธานุภาเวนัสธาสุธีพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังรักันตุสัพปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาสุธีพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังรักันตุสัพปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาสุธีพวันตุเต15ปฏิทานนะค่ะา ยาเทวตาสันนิวหาราวาสนิทูเคฆเรโพธิฆเรตหิงติงตาธรรมมาทานเนนะพวันตุปุชิตาโสทิงกรนเตทวิหารามันทะเลเทราจมัชานาวกาจพิขโวสารามิกาทานนะปติอุปาสากาขมาจะเทสนานิขมาจะอิสาราสปานาพูตาสุขิตาพวันตุเตชะลับพุชายเยปิจะอันทาซัมเพราะว่าสังเซทชาตาอาถาโวปปาติกานิ ยาที่กลงทำรรมาวัารังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะขรุนตุสังขย่างทาตุจิรังตะทางธรรมโมธรรมมัทธาราจะปุคลาสังคโคโหนตุสมัครขวจอัตตายะจะหิตายะจะเออัมเหรักขันตุสัตรธรรมโมสัมเพปิธรรมมาจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปันสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธ,ธาสา สันนีธรรมมาทารังปเวชันตโตกาเลเทวปวัสตุวุฒิภาวายาสัตานังสมิทังเนตุเมทนิงเมตาปิตาจาอัจฉรชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันทุกสัรพพาสิบหเทวตาอุโยชนะคาธาทุกขปตาชนีทุกขายาปตาชนี ชน,นิพยาโสกปตตาจน,นิโสพาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเฮห,หิสัมตังปุญญาสัมทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปฏิสิทธิยาธาหนังทนันตุสัตทายาสีลังรักขันตุสัพปทา,า,พพาภาวนาะพิราตาหตนตุคัจฉันตุเทวตาคตตา สิบเจ็ดสุภมงคลคาถาฮนตุสพ,พังสุมังคลังระคันตุสปเทวตาสัพพุทธานุภาเวินาโสทิฮนตุนีรันตระรังฮนตุสพ,พังสุมังคลังระคันตุสปเทวตาสัพพ ธรรมมาถวเวนสวดทนตูดิรันตะรังโหนตุสัพังสมังคังรักขันตุสะพเทวตาสัพพสังฆาถวเวนสวดทนตุนิรันตะรังสะเพปุทาปละปตาปัญเานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชินารักขันพันธามิสัพโสสพเพปุทาปลปตาปัญเชนันจะยังพลังอรันตานันจะเตชินารักขันพันธามิสัพะโสสะเพปุทาปละปตาปัญเชนันจะยังพลังอรันตานันจะเตชินารักขันพันธามิสัพโสสะเพปุทาปละปตาปัญเชนันจะยังพลังอรันตานันจะ เจชนะรัก uhm, ขันพันธมิสปพโสสภัยพพุทธาภรัพตาปัญจิกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสปพโสสภัยพพุทธาภรัพตาปัญจิกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสปพโสสภัยพพุทธาภรัพตาปัญจิกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสปพโสสภัยพพุทธาภรัพตาปัญจิกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสปพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจธริถานอนุภาพแห่งความเพียรและในส่งให้การบูชาพะนาสไรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสวดพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีก่รข้าพเจ้าขวายพ้นจากทุกภัยทังปวงขวยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลงเลยทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมูทนาแล้วโปรโดอํานวยให้ค่ะข้าพระเจ้าแล้ววัตถุมงคลพระพิตายยอดเศรษฐีเหรียนยอดเศรษฐีเรียไวาครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งคงูที่3ส,สิ่งสร้างขึ้นให้เป็นไปด้วยนภาพแหแผงพระปริจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์้การเทิน นิพพุสสขอปข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์นนจเจริญภาวนาขอน้อมจวนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาจงขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากรชาชภัยทั้งปวงฝนจากความทุกข์กใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมไปด้วยธนสารสมบัติวัต บ <c oughs> ันพรุวานสมบัติมินุตาเห็นธรรมสังเวชในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณเจริเจริญและเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้งสี่เกืออายุวัฒนะสุขภาระเธอขออนุมโมทนาบุญกับครยอบครัวจอสสุข,ขัน